จิริวนะครับ มาญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยนั่งจิบเบียร์ตรงนี้ฟินฟิน ต้องใส่โช้คซะหน่อยนะครับ เด้งขนาดนี้ <laughs> ชั้น 9 ไดมารู ตรงชินไซบาชิ โอ้โหยิ้มใหญ่เลย ซากุระยามค่ำคืน สรุปช่วยเรื่องให้มีท้อง
เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป
<laughs> ดูหน้าคุณแม่ลอย
มันคือเหมือนแบบ อะไรอ่ะ
เหมือนแบบซื้อมาทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ติดอะไรเลยเว้ยติดที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร อะไรอ่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จิริวจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับขึ้นเครื่องบินครั้งแรกครับ โอ้โห จิริวยิ้มหน่อยสิ <laughs> มาโอซาก้านะครับรอบนี้พาลูกมาด้วยครับทำ QR code ต้องทำของลูกเนี่ยพ่วงมากับของผมด้วยนะครับ เพราะปกติทำของตัวเองอย่างเดียว นี่ปราสาทโอคาซากิ นี่จิริวครับ จิริวยิ้มครับ <laughs> สองข้างทางเต็มไปด้วยซากุระเลยนะ เป็นเหตุผลที่ทำไมชอบมาซากุระนะครับ เพราะอากาศเย็นกำลังดีแล้วก็สวยมาก จิริวนะครับ มาญี่ปุ่นครั้งแรก ก็มาชมซากุระเลย เออยิ้ม <laughs> มื้อเที่ยงของเรานะครับ เนื้อที่ยังไม่จุดไฟนะครับ อันนี้เราจุดไฟแล้ว ช่วงเห่อกล้องนะครับ นี่อันนี้สุกกำลังดีเลย นี่ครับ ดึงออกมาปุ้ง นี่
อ๋อ
ซอส
ก็สังเกตได้ว่ามี
ก่อนจะค้นนะครับ
ช็อกโกแลตเต็มเต็ม
เป็นการเรียนรู้นะครับ ส่วนสตรอเบอรี่นะครับ สัมผัสภูเขาไฟฟูจิกันใกล้ๆนะครับ ใช่ไหมชิริว นี่ครับฟูจิหมุนแล้วนะครับ และข้างนอกก็จะเป็นวิวนาบานะโนซาโตะมุมสูงนะครับเนี่ยซากุระเพียบเลยตรง มาอีกแล้วนะครับ สวนดอกพิโกเนียนะ ทุ่งดอกทิวลิปนะครับ รอบที่แล้วเขาทำเป็นดอกไฟไง แล้วเขายังไม่ได้เปิด อุโมงค์ไฟนะครับ อุโมงค์ไฟอีกแล้วนะจิเรียวมานี่แล้วมานี่แล้ว จิเรียว หนาวดูท่าหนาวเขา ซากุระยามค่ำคืนพร้อมไฟ เด็กน้อยยังไม่ตื่น นั่งกระเช้านะครับ ถ้ายังไปต่อก็น่าจะไปสวรรค์แล้วครับ สูงจัดจัด
โมเดลดูไม่สูงนะ แต่อันจริงสูง ก็คือขึ้นมาเจอกระเช้า mock up หนึ่ง กอนโดล่าของเล่น
หอส่งสัญญาณค่ะ
อ๋อโหส่งสัญญาณ ต้นไม้โกรธเลยอ่ะ มาแชะเร็ว สูงว่ะ เออ ข้าวจะเร็ว ดูน่ากินสุดๆที่นี่วัดอิเซะจิงกุ
จริงป่ะ
จิงกุ
จริงป่ะ
<laughs> ที่นี่เขาบอกว่าเป็นวัดที่นิยมมาขอพรเทพเจ้าสูงสุด ขอเรื่องอะไรก็ได้ เราซื้อเครื่องรางมานะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาช่วยเรื่องอะไรนะ เขาบอกเพราะเขาห้ามถ่ายรูป สรุปช่วยเรื่องให้มีท้อง
เอาคืนไป เอาคืนไป
<laughs> อันนี้เป็นตลาดนะครับ ข้างๆศาลเจ้า
สตาร์บัคดู โอชิริวเฮนรี่ไม่ได้ครับ คือขอทันทีใจเย็นนะครับ แป๊บหนึ่งโอ้ ชิริวขอกินครับ ขอกิน มีรูปเด็กถือขวดแปลว่าแบบเฮ้ยการันตีปะ
แปลว่าเป็นกิมมิค
กิมมิกอะไรนี่มันกินหมดไม่ใช่กิมมิก
กินหมด <laughs> กินหมด
ใช่เหรอ
คนเยอะมากอะตรงเนี้ย ตรงข้างๆวัด นี่ไงส้มเจาะสีส้มสวยกว่า
มันไม่ได้ติดอะไรเลยเว้ยติดที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ติดแค่นั้นเอง สีเหลืองอย่าได้ลองนะครับ ขมมาก ดูหน้าคนไม่อร่อย
มันคือเหมือนแบบ อะไรอ่ะ
เหมือนแบบซื้อมาทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ติดอะไรเลยเว้ยติดที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือกระสือญี่ปุ่นนะครับ <laughs> โรงแรมคืนนี้นะครับ มีบุฟเฟ่ขาปูที่เราต้องการด้วย วันนี้ห้องนอนนะครับ หม้อไฟของเรา พร้อมด้วยไม้ขีดและอุปกรณ์จุดไฟ อันนี้ไม่ขีดไม่ดี
ไม่ขีดไม่ดีหรือโอ้ไม่ขีดซะแล้ว
ต้องได้แล้วล่ะคราวนี้ โอ้โห
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
อ๋องานนี้สำเร็จ งานนี้สำเร็จน้องสาวก็คอยจับผิดครับว่าพี่ชายจะขายหน้าต่อหรือเปล่าครับ โอ้แล้วในที่สุดก็หน้าแตก
นี่อันนี้เขามาต้อนรับเรากำลังที่จะกลับไปธงชาติไทยด้วยวันนี้นะครับโซบะชาเขียว ชิเร็วกินไหมโซบะชิเร็ว อันนี้เราก็อยู่กันที่วัดคินคากุจินะครับ
ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็น่าจะสวยป่ะ
ใช่เพราะว่าเขาต้นเมเปิลเยอะ
อันนี้คือแบบซากุระไม่มี
เนี่ยมาดูใกล้ๆกันบ้างนะครับ ต้องทำจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับเหรียญก่อนนะครับ โอ้โหนิดเดียวเองอะ
ใจที่เป็นหนึ่งเดียวหายไปไหนแล้ว
อันนี้ก็อยู่ที่สะพานนะครับตรงป่าไผ่นะครับรอบนี้ซากุระเยอะมากคือน้ำใสสะอาดแล้วก็แบบอากาศเย็นฝั่งนี้เรือเพียบเลยว่ะโอ้ฟินน่ะอากาศเย็นแต่ว่าร้อนแล้วก็จะเห็นว่าเขาใส่ชุดกิโมโนะนะแบบ แต่งมาชมซากุระสวยๆนะตรงเกียวโตกำลังโอ้โหยิ้มแป้นป่าไผ่ครับโอ้โห ข้างในเย็นดิมันแบบข้างนอกแบบแดดร้อน นี่นะครับร้านมัทฉะกล้องสอยไอติมมาด้วยนะ <laughs> ลิละคุมะนะครับโอ้ส่วนนี้เป็นอาหาร เครปเหรอโอ้ในช็อปลิละคุมะนะครับมีศาลเจ้าลิละคุมะอยู่ตรงนี้ด้วยนะไม่ได้ request ด้วยนะเนี่ย ชาบูนะครับมื้อเย็นนะครับ โอ้โหยิ้มใหญ่เลย ซันโจเมเต็งไก นี่วันที่4นะครับสตาร์ทกันที่วัดน้ำใสคิโยมิสึ
เหยียบฝาท่อก่อนครับ
นิยมมาไหว้เกี่ยวกับความรักนะข้างในจะมีแบบหินสองก้อน
ครั้งที่แล้วมาไม่เปิดมีคนเอาหินไปป่ะวะ <laughs> แช่แช่
แป้นเลย เหยียบท่อสักอัน
ฮึบ ประทับหน่อยเช็คอิน
น้ำสามสายนะครับ
ขวามือคือหน้าที่การงานอันตรงกลางก็คือความรักอันซ้ายมือคือสุขภาพแต่ว่ามันก็มาบรรจบกัน
คุ้นๆที่ดูในจอห์นวิกอะ
โครงสร้างเนี้ยเนี่ยที่เป็นไม้ๆเขาบอกว่าไม่ได้ใช้ตะปูเลย มีรสซากุระด้วย เขาทำน่ารักมากๆ มีจุดขายของ เห็นซากุระแบบเต็ม
เฮ้ยด้านบนสวยว่ะ นี่มันหอยยักษ์ ตั้งโชว์เฉยๆนะนึกว่าลูกชุบจะเคี้ยวแล้วเมื่อกี้ ปลาหมึกเอเลี่ยน อาซาฮีก็น่ารักเลยเล็กๆนี่มันปูอัดยักษ์ จะอร่อยปะวะ ไปที่ไหนก็เจอเนี่ย หลังจากที่เจอสนุปปี้ตามหลอกหลอนทุกที่นะครับ วันนี้มากินอาหารมื้อเที่ยงนะครับ วันนี้มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ และนี่ก็คือศาลเจ้ายาสกะ เนี่ยตรงนี้ซ้ายมือเนี่ยฟินๆเลยเนี่ยนั่งจิบเบียร์ตรงนี้ฟินๆชมซากุระกินเบียร์ฟินๆ อันนี้เป็นถนนนักปราชญ์มีนักปราชญ์หลับไปหนึ่งคนแล้ว
คือบรรยากาศมันดีนะ
วันนี้แบบ
แต่มันร้อนอ่ะ
ตรงเนี้ยมันยังมีร่มเงามันยังมีบ้านเรือนบัง
ใช่
อยากกินโค้กเซเลปี้อ่ะ มันมีแต่ผักให้มาดูอะไรเนี่ย
ได้มาแล้ว
ต้องหมุนเว้ย
อ๋อ
มันจะออกมาเหมือนขี้มาเหมือนขี้
พอ
นี่เป็นไงโอ้โหน่ากินเลยอ่ะมาเหมือนขี้มาเหมือนขี้น่ากินสุดๆน่ากินสุดๆ เราต้องกดกี่นาทีอ่ะ พอแล้วถึงแล้วนะครับงานไฟนะครับเกือบอดเข้านะครับซื้อตั๋วมานี่มาชุดสุดท้ายเลยอ่ะนี่นะครับปราสาทนิโจนะครับงานแสดงไฟซากุระ พร้อมไฟนะครับจะมีเสียงแล้วก็ไฟขึ้นซากุระนะ สแกน QR code แล้วใส่ชื่อลงไปชื่อเลยไปโผล่ตรงกำแพงปราสาทเลยนะครับ ก็วันที่5นะครับเราก็ออก จากเกียวโตแต่เช้านะมาโอซาก้ามาคายูคังพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะตอนนี้เป็นเด็กชิริวเข้ามาก็เจออุโมงค์ปลาเลยนะครับ มีเพนกวินสีดำด้วยเนี่ย เกาะเต่านะครับ ปูนะครับ ตัวใหญ่มากอะตัวนั้น โอ้แมงกะพรุนน่ะตัวชัดๆเลยอะยังไงเล่นไฟยังที่เร็ว น้อยคนนี้ อ่ะ วัดเสียงหัวใจนะครับ แล้วไฟ เนี่ยตึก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  ตึกมื้อเที่ยงวันนี้นะครับคานิโดราคุปูที่ไปดูเมื่อกี้นะเห็นแล้วน่ากินก็เลยมากินเลย <laughs> มีเก้าอี้ปูชิริวด้วยปูย่าง ไอ้ คนมัทฉะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นารานะครับมาที่วัดโทไดจิ กินจนเบื่อแล้วครับไม่เอาแล้วส่วนนี้เป็นวัดโทไดจิ นี่หน้าวัดกวางเพียบ อันนี้ก็คือแผนที่นะครับเราอยู่ตรงนี้ เข้าวัดก็ตรงขึ้นไปเลย ส่วนด้านในก็จะเป็นนี่นะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ จำลองออกมาเลยนะ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เสาร์นี้นะครับที่แห่ลอดกันขอพรนะครับก็ปิดแล้ว <laughs> เสาร์นี้มาปิดเลย แต่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทีมแลบโอซาก้านะครับ
มากับชิริวด้วย
ที่เราอยากถ่ายด้วยอ่ะลูก เริ่มเห็นจุดแรกแล้วนะครับ เออ นี่ไข่ใบใหญ่นะทำไมหัวเด็กชิริวชิโดชิเดอย่างนี้ ฉายไฟไปที่ต้นไม้
เฮ้ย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  เบียดไปเบียดมามันสนุกตรงนี้แหละ เออเออ แล้วผมคือไฟฟ้าสถิต
ผมไฟฟ้าสถิตเมื่อกี้ชิริวเล่นนี่หัวฟูเลยอ่ะเด้งดึงเด้งดึงนะอันเนี้ยผมไฟฟ้าสถิตมาก
มันมีเสียงด้วยแล้วมันก็เป็นล้มลุกเห็นไหม
ดูใสสวยดีอ่ะ
วางเต็มพื้นที่ไปหมด
เรามาดูมวลมหาประชาชนหน้าป้ายกุริโกะกันนะครับพ่ออยากกินเบียร์นะครับ มาแล้วไส้กรอกหน้ายิ้มของเรา มาดูความปุดๆของมันปูนะครับกินเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
<laughs> นี่ก็เป็นวันที่6นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วากายาม่า พอโตยูโรป้านะ โอ้แล้วดูตึกกับเสียงเพลง <laughs> สถาปัตยกรรมนี่ก็อย่างกับยุโรปเลย โอ้ยตุ๊กตา แค่เขี่ยก็ตกแล้วเนี่ยมาริโอเนี่ย มื้อเที่ยงเราจะกินกันที่ร้านนี้นะครับ เฮ้ยโหน่ากินอยู่นะเนี่ย โอ้โห ชิลเลย ชิลเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟแมวนะครับ ดูสถาปัตยกรรมบ้านนะ อ่ะ นั่งอยู่ในนี้เลยเหรอ ตอนนี้เรารอขึ้นรถไฟแมวที่ บ่ายโมงครึ่ง เปิดยังไงวะ ทามะคาเฟ่ อันนี้เขาให้กดลงมาดูนะ นี่มีโดเรมอนข้างในนี้ อ๋อ มีของสะสมนะเนี่ยข้างๆ ต้องใส่โช้คซะหน่อยนะครับ เด้งขนาดนี้ <laughs> ตรงนั้นมีรถไฟแมวสีแดงอีกอันหนึ่ง ผมมาสับรางกันตรงนี้นี่เอง นี่ก็อยู่ในถนนโดทงบุรีนะครับ มุมลับถ่ายรูปกับป้ายกุริโกะรูปเด็กอ้าปากเลอะซอสอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเห็นอย่างนี้ เห็นไหมเป็นเส้นแนวต่อกันทะแยงกันเลยนะ เหมือนเรากำลังอยู่ในลู่วิ่งเดียวกับคนวิ่งป้ายกุริโกะเลย คอการ์ตูนนะครับ อย่างเราๆทั้งหลายนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบโปเกมอนก็น่าจะไม่พลาดนะครับ ชั้น 9 ไดมารูตรงชินไซบาชิ ใครเห็นก็ว่าได้ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห ใครเห็นก็ได้ ลง ลงว้าอดแดก มาแล้ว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  โอ้โยนลงข้างๆตลอด หลังจากที่พยายามมาเนิ่นนานนะครับ ก็ได้มาโดเรมอนมา1ตัวนะครับต้องตัวเล็กๆนี่แหละที่พอจะคีบได้กับเขาบ้าง นี่ ของฝากชิริวนะครับ กดทีเดียวได้เลยเหลือจะเชื่อ คลองตรงถนนโดทงบุริ ยามค่ำคืนนะครับ คนก็ยังเยอะเป็นหนอนเลยอะ ว่าจะหาอะไรกระแทกปากซะหน่อย น่าจะมีแต่ตีนเท่านั้นที่คอยกระแทกปากได้ <laughs> ตรงนี้อะไรวะทาเวลคาเฟ่โทงบุริ เกี๊ยวซ่านั่นเอง คิวนิดเดียวนะครับ แกะตะเกียบมาเสร็จ ก็หล่นลงไปอันนึงนะครับ <laughs> และนี่ก็คือวันที่ 7 ของเรานะครับ และที่เห็นอยู่นี่คือ 7:40 นะครับแค่เดินเข้าประตูทางเข้าก็โดนมาเพียบเลยนะ ตั๋วเข้า Universal นะครับ โอ้สวนสนุกอากาศเย็นๆนี่สิ โอ้โห ชิริวเล่นกับคิตตี้นะครับ นี่ครับ ป๊อปคอร์นนะครับ มินเนี่ยนก็น่าโดนแต่แบกไม่ไหวว่ะ อันนี้ก็คือในคาเฟ่มาริโอนะครับ และนี่ก็คือมาริโอเมื่อกี้ที่ซื้อมานะ เด็กชิริวหลับไปแล้วนะครับ ยังไม่ทันเล่นอะไรเลยนะครับฮอกวอตส์ นะครับปราสาทฮอกวอตส์ บรรยากาศภายในร้านสไปเดอร์แมนนะครับ SUPER NINTENDO WORLD นะครับ อุโมงค์นะครับ นี่ลอดอุโมงค์กันอยู่ สแกนแบรนด์ในแอปนะ มันก็จะมาโผล่เป็นชื่อเราตรงนี้ โอ้สนุกสนานเลยอ่ะ อยู่ในกระบะปราสาทนะครับ เฮ้ย ตรงนี้ น่ารักดีว่ะ เนี่ย เฮ้ย โคมไฟนี้ก็น่าเอาไปแต่งบ้านว่ะ เนี่ยด่านภูเขาไฟนะ ด้านใน โอ้โห นี่ครับมาเล่นมาริโอคาร์ทนะ นะครับ โอ้โห เจ๋งเลย คะแนนเยอะสุดนะครับ 144 นะครับ โอ้ยในมาริโอของ เจ๋งๆ เยอะเลยอะของที่ซื้อทั้งหมดนะครับ โอ้มาริโอ โยชิแอดเวนเจอร์ ข้างในร้านเห็ดนะครับ มีการ์ตูนเห็ดด้วยนะ มาแล้วข้าวไก่เทอริยากิกิกิอาหารเต็มโต๊ะนะครับ เห็ดนี่ก็คือซุปเห็ดนะ นี่แถมตัวมาริโอตกแต่งมาด้วย พอเริ่ม มืดนะครับเราก็จะเปิดไฟที่ดาวนะครับ สีมีไฟ พอมันเริ่มมืดแล้วนะ เริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้ว